สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ ARK กับผมกันดาลิซึมและคุณวูบจุบ
เริ่มจับ
นะครับผมตกลงจะวูบจุบหรือวูบจ็อบก็ไม่ทราบแล้วฮะตอนนี้แม่งเรียกผสมกันไปหมดแล้วไหนอยู่ไหนวะ
เริ่มจับ เรียกเรียกไปเถอะครับ <chuckles> อยู่ในบ้านครับ
อยู่ไหน ไปทำอะไรในบ้านเนี่ยออกมา
แต่งตัวอยู่คุณอย่าเพิ่งเข้ามา
ไหน
แต่งตัวอยู่โป๊ะ
วิดวิว
แย่ไม่มีรูให้คุณหลบเลยเดี๋ยว
วิดวิว วิ่งถือธนูก็ทำไมวะ
<chuckles> เดี๋ยวเห็นจู
เรื่องอย่างโป๊อะ
นี่สมมติผมสมมติผมใส่แค่นี้ไปผมจะเปรี้ยวอะพี่
เนี่ยเราทำการจับตูด
อ้าวเป็นไรอะ
อ้าว
ทำไมหน้ามืดอะ คุณยิงผมเหรอ
ผมแค่ต่อยคุณทีเดียวเองแล้วดู
โอ้คุณผมเป็นคนบอบบาง
ถ้าเป็นลมเขาไม่โคตรอ่ะ ถ้าเป็นลมแบบโอ้แม่งเด้ากำแพงทำไมครับ
<laughs> โอ้หน้ามืดเลยเนี่ย
เฮ้ยดูอยู่ชิดกำแพงเลย
มีอะไรให้กินไหมครับเนี่ย
มีครับอยู่กับผมหมดเลย สิบ
มีแต่เนื้อเน่า
สิบกว่าชิ้น
Give it to me
เอาไปฮะ
ไอ้ผมต้องยิงคุณนะ
อย่าอย่าให้ผมได้ควักอาวุธใหม่มานะครับนี่
คุณดูว่าผมลูกไหม ผมไม่มีบูท
นี่เขาไอ้นี้มานะครับผมเขา อัปเดตมานะฮะจะมีไดโนเสาร์ขึ้นมาหนึ่งชนิดนะฮะนั่นก็คือเป็นนกตัวเล็กนะครับแล้วก็มีพวกมดนะครับอยู่ตามซอกหินนะครับผม
ซอกหินซอกฟันนะฮะระวังเลือดออกตามไรฟัน
ใช่
ไปไปไปกันดีกว่า
ต้องการจะเล่นอะไร
ไปกันดีกว่า
<laughs> ไอ้เขาเจ้าพ่อมุกแป๊กอะนะครับ
เดี๋ยวผมเก็บขี้แบบนึงอุ้ยน้ำลายติดจอ <chuckles>
แม่งเห็นขี้น้ำลายไหลเลยอะ
<chuckles>
<laughs> อ้าวเฮ้ยอยู่ดีมันก็บินมาเลยครับเอาละฮะ
อะไรอะไรบินอะไรบิน
นี่ไง
อะไรบิน
นกตัวกระจิตลิดเนี่ย
ตัวเล็กเหรอ ผมผมตีมันได้ไหม
อย่าอย่าเพิ่งไปตีมัน เราต้องมาอยู่ไกลๆหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวไอ้พวกไดโนเสาร์มันลงมา
ผมเก็บขี้ไปแล้วกัน คุณลากมันไป
โอเคเดี๋ยวต้องลากลากมันยังไงดีล่ะ ยิงยิงไม่โดนเขินจัง <laughs> แม่งยิงยากอะนกแม่งกวนบินไปบินมานี่เนี่ยยิงไม่โดนอีกอะ
ยิงยากทำไมไม่กินยาถ่ายอันนั้นเคลียร์
เอาใหม่เอาใหม่ อะไรอะหนุ่ม
<chuckles>
<laughs> มุกอะไรเนี่ย นี่เนี่ยโดนแล้วเว้ยโดนแล้วเว้ย
อ่า
ลากไปก่อนลากไปก่อน
อยากจะบินบินไปกับน้อง
มายังวะ เอ้าผมยิงมันโดนแล้วแล้วมันไปไหนแล้วล่ะ
ตายหรือเปล่า
สลบแล้วเหรอ จะบอกนะดอกเดียว
ดอกเดียวดูเพลินอะไรไหม
อะไรไม่เกินถุย
<chuckles>
เอ้าผมยิงมันโดนแล้วอ่ะมันไม่มากัดผมอ่ะ ดูดิ
มันเหม็นหรือเปล่าคุณอาบน้ำหรือยัง
คาปีกกันเนี่ย เกี่ยวอะไรกับเหม็นวะ นี่ฮะตัวที่เข้ามาใหม่นะเป็นนกตัวเล็กนะมันเหมาะสำหรับการแบบโจมตีหมู่ นะครับ แบบมาเป็นฝูง
มันมันบังคับให้โจมตีหมู่ได้ใช่ไหมพี่
ก็น่าจะอย่างนั้นแหละครับเอาไปเอาตามเรา
จ่าได้ไหม
อะไรหนุ่ม <laughs> มุกปล่อยมากอะปล่อย
โอเค ไป
โคตรปล่อย โดนแล้วเว้ย โดนแล้วเว้ยบินกลับมาดิเว้ย มาดิเว้ย เว้ย จาก
เออ
เอาเลยฮะอ้าวสลบเป็นที่เรียบร้อย
อะไรวะ
เอาละฮะ
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
วันนี้เราจะมาจับนกตัวนี้นะฮะนกตัวจ้อยกระจิตลิด
เสียดาย
นะ
บาทเดียวทุกคน
ทีนี้เดี๋ยวเราจะ อะไรของคุณ <laughs> คุณจะร้องเรียกงูทำไมนะ
ไม่รู้ ว่างปากอะพี่
เป็นอะไรเป็นอะไรครับ
อันนี้คึกครับ อันนี้คึก
คุณไปดูศพมันไว้สิเดี๋ยวเราจะไปหาเนื้อน่องแล้วเราจะกลับมาพบท่านผู้ชมใหม่นะครับ
เดี๋ยวก่อน
มาพร้อมแล้วล่ะครับเนื้อน่องเรา เหลือเท่าไหร่ละอาหาร
อาหารเหลือ ห้าร้อยเก้าสิบสามครับ
เฮ้ยลดเร็วมากเลยเนาะแสดงมันจับง่ายป่าวะเดี๋ยวลองดูนะฮะถ้ามันกินเนื้อน่องแสดงว่าเราจะจับแบบ
ใช่แล้ว
แป๊บเดียวก็ได้
น่องเดียวก็ได้แล้ว
โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันนะครับเมื่อถึงไอตัวค้างคาว <laughs> มันเหมือนจิ้งจกบินได้นะ ดูหัวมันดิ แม่งหัวแม่งเหมือนจิ้งจกคุณหนุ่มแม่งกลัวจิ้งจกไม่ใช่แหละ
จิ้งจกยิงฟัน โอ้โฮ อะไรสั่น
โอเค
อะไร
กลับมาแล้วครับผมนะเดี๋ยวเราจะจัดการยัดเนื้อน่องลงไปหวังว่ามันจะกินนะครับถ้ามันไม่กินก็
แล้ว เยว
ถ้ามันไม่กินก็
ๆครับ เดี๋ยวมันหิว
ไม่กินก็แป้วครับ แป้วแวว ปึ๊บ
แป้วที่ช ช่อง สาม เปล่าครับ
อะไรครับนั่นแต้ว อ้า <laughs>
<chuckles>
โอเคยัดน่องไปฮะโอ้แดกสบาย
นี่ผมไม่ได้ใส่เสื้อเหรอเนี่ย
เอ้าแล้วทำไมมันให้เสื้อมา
เอ๊ย อ้าว อ๋อ จะกดใส่เสื้อ
อะไรเนี่ยผมงง
กดผิด
ก็ว่าเอ๊ะแม่งทำไมเอ้าได้แล้ว
อ้าว บอกแล้วน่องเดียวได้เลย
น่องเดียวบ้าอะไรใส่ไปโคตร <laughs> โคตรเยอะ
ทำจริง
ไหนมาดูซิเป็นยังไงเนี่ยฮะ ดูลูกเราซิหน้าตามันเหมือนจิ้งจกนะครับ
หน้าเหมือนโง่
หน้าเหมือนจิ้งจก
<chuckles> ต้องคลานดูใช่ไหมเนี่ย
ใช่ หน้าเหมือนจิ้งจกแล้วก็
สวัสดี
มีปีกนะครับ
ดี
หน้าตาน่ารักอยู่พอสมควร
ปล่อย
ไหนดู status มาหน่อย
เออ
status จะเน้นไปด้าน Attack นะครับผมซึ่งเลือดแม่งกระจอกงอกง่อยมากนะครับ
<unintelligible> เลือดน้อยมาก แต่ว่า Attack เริ่มต้นสูงนะ
ใช่เพราะฉะนั้นมันเหมาะกับการแบบ เป็นหมูนะแล้วก็
โจมตีเป็นหมู่
ใช่แล้วก็เลือด
เอ๊ย อืม
นะครับอัพเลือดจะเยอะหน่อยนะน่าจะไปรอด อุ้ยมดมดนี่ไงมดบิน นี่ โอ้โหกัดติดพิษด้วยติดพิษแล้วก็หายอุ้ย อุ้ย มันทำให้ stamina เราลดลงนะครับ โอเค ยังติดพิษอยู่เลยฮะ ดีครับไอ้มดพวกนี้นี่เราได้เปลือกนะครับซึ่งปกติต้องลงดันหา
เปลือกนี่คือเคราตินเหรอครับ
ใช่ไคตินไคตินครับเดี๋ยวต้องไปใกล้ๆมันหน่อย
พี่อยู่ฝั่งไหนเนี่ย
ปั๊บนะสองดอกแล้วเว้ย
พี่อยู่ไหนเนี่ย
อยู่นี่อยู่ อยู่ฝั่งฝั่งเดียวกับบ้านนี่แหละครับแต่ว่าอยู่ไกลหน่อย เดินมาเรื่อยๆใช่ทำไมไม่ตามผมวะ
เดินไปทางซ้ายใช่ไหมครับ
แย่แย่แย่ต่อยสักหน่อยแล้วกันอะ เฮ้ยต่อยยังไม่สนใจกูเลย ไอ้นี่แม่งมันเป็นเหมือน <laughs> มันตายด้านปะเนี่ย ไม่สนใจผม
เพราะว่ากันคือวิญญาณ
เฮ้ยตัวอะไรตัวอะไร
อะไรวะอะไรอะไรอะไรอู้อู้อู้มึงคือใครเนี่ยอู้ อู้อุ้ย อุ้ยอุ้ยนกนก
ตายเลยไม่เอาตัวอะไรกัดกูวะ อ้าว
ตัวเล็กอะนกอะนกก็กัดพี่แต่ไอ้
แล้วไอเนี่ยแล้วไอเนี่ยเฮ้ยไอนี่ไอนี่สลบโอเคเอาอีกตัวแม่ง
นั่นน่ะ
โดนป่าวะน่ะ
นั่นโดนกูเลย
โดนไรไม่โดน
โดนนกผมโดนนกผมนี่
นี่โดนมันเนี่ยมันสลบเนี่ย
โดนนกผมพี่ดูปีกผมเนี่ย
แล้วมันแล้วแล้วมันจะสลบได้ไง
เนี่ยดูเห็นพี่ยิงมาสองดอกแล้วไม่ใช่เหรอ
มั่วยิงไปดอกเดียว
พี่ดูเนี่ยปีกผมติดอยู่เนี่ย
ไหนมั่วแล้ว
ปีกขวาเนี่ย
ไม่มี
มี
แม่งโคตรมั่วเลย
จริงๆเนี่ย
จอผมไม่เห็นนะคุณมั่ว เนี่ยผมยิงมันสลบ
ผมแคปไปดู
แม่งโคตรมั่วเลยคุณหนุ่มแม่งโคตรโบยอ่ะ เอาชิบหายเนื้อธรรมดา ใส่หมดยัง
หมดแล้ว
อ้ายทันไหมเนี่ย เฮ้ยนาโกติก นั่นไง โอ้โห
อืม
คุณทำไมไม่ใส่นาโกติกมัน แกเดี๋ยวเรามาตั้งชื่อลูกก่อนดีกว่าครับเราจะตั้งชื่อมันว่าอะไรดีครับ
ชื่ออะไรฮะ
ชื่อลูกเนี่ยฮะ ลูกตัวน้อยของเราที่จับมาใหม่จิ้งจกบินนะครับ
ลูก ชื่ออีฝูง
อีฝูง
อีฝูงมาเป็นฝูงไงอีฝูง
โอเคครับ มาแล้วฮะโอ้
ไหน อ้าว อ้าวคุณไม่ได้อยู่บนสไปโนเหรอ
โอ้โหโอ้โหกว่าจะอืมปืนนี่ขนาดกูลั่นเป็นปืนกลก็แม่งจะตายนะครับ
คุณอยู่ไหนครับ
นานชิบหายเปล่าครับผมเดินออกมาแล้วฮะหน่อยนึง นี่ผมเจอตัวหนึ่งอยู่ริมชายหาดนี่ จัดการไปเลยคุณ
อืม ท้องฟ้า อยู่ริม ไหนวะ
สลบไหมสลบไหม
อ๋อคุณอยู่ตรงนั้นเอง
สลบแล้วครับ แต่ว่าไอตัวดีโดนี่มันจะต้องเอามันแน่ฮะ
นั่นลากดินโลกไปครับ
ตายไปแล้วหนึ่ง
เอานาโคติกออกมายังครับ
เอาออกมาแล้วครับผม ผมไม่เคยพลาดอยู่แล้วฮะนี่
ต่อยแม่งเลย
งานนี้เราต้องดีนะฮะโอ้ยเลเวลแปดด้วยคุณ
งี้แหละครับผม
เชียวเชียว
<chuckles> ผมมาผมผมดวงดีไงคุณ
ดวงดีอะไรวะเดี๋ยวแม่งก็ตายอีกเนี่ย อ่ะตอนนี้เราอยู่กับอีฝูงสี่ตัวนะครับ <laughs> ที่เราจับมานะมีเลเวลสามเลเวลหกเลเวลสิบเอ็ดเลเวลเก้านะครับเดี๋ยวอัพตัวนี้ก่อน ไหนๆตัวนี้แม่งก็จะขึ้นแล้ว โอเค อ่ะเราจะไปลองดูกันเลยไหมฮะ ว่ามันจะโจมตีเป็นฝูงหรือไม่นะครับ เดี๋ยวไปหาตัวอ่อนๆก่อนตอนนี้มันยังไม่เก่งนะต้องเลี้ยงมันสักเลเวลเยอะก่อนฮะ ให้เลือดสักสามสี่ร้อยนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวโดนกัดตาย อ่ะคุณหนุ่มตามผมมาอยู่ไหมเนี่ย
อยู่อยู่อยู่
ไปเดี๋ยวเราไปบุกกันดีกว่าครับ
ตัวอะไรครับ
เอาไงดีฮะนี่ไงเจ้าพ่อเนื้อ
ไหนเอาเลย
นี่เราสามารถที่จะใช้กล้องนะซูมเข้าไปได้คุณช่วยเปิดไฟหน่อยได้ไหมฮะ
ไหน ผมไม่มีครับโยนท็อตมา
ได้ครับ เอ่อถอดถอดถอด อยู่ไหนนะ อยู่นี่ อ่ะ นี่ เราสามารถที่จะใช้กล้องส่องทางไกลนะครับส่องไปก่อนนะครับเราสามารถกดทีเราให้มันไปโจมตีไปเลยเห็นไหม โหดนะนะ วิ่งไปโจมตีเลยครับจึกจักจึกจัก จึกจักจึกจักจึกจัก
เฮ้ย
เฮ้ยแรงเหมือนกันนะเนี่ย
เออ
ได้อยู่นะ ลองตัวเก่งกว่านี้ป่ะ
จัดไป
เอาตัวอะไรดี
ทีเล็ก
บ้าเหรอ ทีเล็กก็จะโหดไปครับ เอาแบบตัวที่มันเก่งขึ้นสักหน่อยหนึ่งแล้วกัน
สามเขา
เออพวกสามเขาพวกอะไรอย่างเงี้ยอ่ะลองเดินหาสิ
กดตายหาหมดเลย
เออไม่แน่แต่ตายห่าหมดนะใครจะไปรู้นี่ไงพาราซอพาราซอ
ไหนว่า เอาเลย
เดี๋ยว ฉันใช้กล้องจี้มันก่อนฮะ กดที
คือต้องใช้กล้องใช่ไหมถ้าจะสั่งให้มันโจมตี
ใช่ ไปแล้วครับไปแล้วครับปาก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 งอ
อ่ามีเพื่อนมันมาตัวหนึ่งพี่
มันกัดโดนกันหรือเปล่า
เออหนู
ไปดิไป เออ แงบแงบงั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 บโอ้โห
โคตรโหดอ่ะ
เออเก่งอยู่เหมือนกันนะ
เหมือนปิรันย่าอะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอ
เออเราน่าแบบ จับสักแปดตัวนะครับสิบตัวอะไรเงี้ยเอาละฮะเราจะเล็งนะฮะดูครับว่าจะตัวไหน
สิบเอ็ด
สูญเสียหรือไม่
สาม
ไปเลย
สอง
ไปเลยพวก
go
ไปไหมเนี่ยไม่ไปนี่หว่าเดี๋ยวเอามาอีกรอบหนึ่ง
go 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 go
โอเคกดทีครับผมไปเลย
มาแล้ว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 
สั่งพวกมาแล้วฮะสั่งพวกมาแล้วฮะตอนนี้เอาละเข้าลุมแล้วฮะเข้าลุมแล้วครับ
ฟับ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 
ชึบชับชึบชับเอาละฮะโหมีบินล็อกหลบครับ เป็นไงฮะ
ตายไหมตายไหม
เป็นไงฮะใครตายครับ
อุ้ยโอ้
สามเขาตายครับ
โหดีอยู่
ต่อเลยฮะต่อเลยฮะต่อเลยฮะ
ไอหมู จัดการหมูมัน
จัดการ อย่าฮะอย่าอย่าอย่าวิ่งครับปาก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 โอ้โหมันเทพจริงๆเลยอ่ะน้องน้อง
จับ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  จับจับจับ
น้องน้องอีฝูงเรา
ยอดอะ โหพี่เลอะ
โหดใช้เล่นนะฮะ
ลองคิดดูมีสิบตัว
โอ้โหเต่าก็ไม่กลัวฮะเอาละโอ้ยแต่เต่ามันเลือดเยอะว่ะเต่าเลือดอะไรเลือดสี่
เออ
เดี๋ยวขอดูเลือดฝั่งเราก่อนฮะ เลือดฝั่งเรายังเต็มอยู่ ลองวะลองเต่าวะ
จัดไป
เอาดิอย่าไปกลัวดิจับใหม่ง่ายนิดเดียว
ไหน ผมเห็นเต่าเลยพี่ <chuckles>
นู่นไงเนี่ย
อ๋อ อ่ะจัดไปจัดไป
เอาเลยเต่าก็เต่าวะเฮ้ยบินพร้อมๆกันดิไปเลยครับไปเลยครับจวกจวกเต่ามันเลือดเยอะนะฮะ อาจจะค่อนข้างอันตรายหน่อย ไหวเปล่า ไหวเปล่า
จับจับจับ
เอาละใครจะตายครับ
แงบแงบโอ้โหเต่ายังตาย
เต่าตายจ้า โอ้โห โหดจริงๆโหดจริงๆ
เต่ายังตายแล้วควายจะไปเหลืออะไร
ควายก็ เรียบร้อยครับผมโอเคถือว่าใช้ได้นะครับสำหรับตัวใหม่นะสามารถบุกเป็นฝูงอย่างนี้ได้นะครับก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าอีฝูงเนี่ยมันมีความสามารถอะไรนะครับก็เราสามารถที่จะสั่งมันเป็นฝูงเพื่อโจมตีได้โดยใช้ไอ้บ้องกัญชาเนี่ยนะครับ นะสั่งไปปิ้วนะฮะโอ้โหตายกันหมดนะตัวไหนก็ตายครับเดี๋ยวมันเก่งสักหน่อยเนี่ยทีเล็กก็ทีเล็กเถอะนะเอามาอีกสิบตัวนะครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาตัดเพิ่มนะโอเคขอบคุณที่ตามชมนะครับ แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ
ปรบมือให้ฝูงก่อน
นะตบมือให้มันหน่อยฮะ <laughs> โอเคบ๊ายบายฮะ
บาย